กับข้าวอร่อย
มากินข้าวกันค่ะ
มา
ผัดเผ็ดปลาดุกอีกแล้วค่ะ เอ้ย มีแต่คนหมายปองกระชายอ่อน เอ้ย ไม่ใช่ พริกไทยอ่อนค่ะ แล้วก็แกงหน่อไม้ดอง
กระชายเนี่ยอร่อย
แกงส้มหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้น
เอาหรือพวกแกง เยี่ยมจริงเหรอ
ผักบุ้งค่ะ แล้วก็สะเดา น้ำตก
อร่อยจังเลย
กินกระดอง
เออ นั่นแหละ กินกับน้ำตก สะเดาอ่ะ ลองสิ ทำน้ำตก
อื้อหือ ยอดสวยจัง
ฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิน จะกินสะเดาสดๆ กับน้ำตก น้ำตกหมูค่ะ แอดมินทำเอง ส่วนผัดเผ็ดปลาดุกนั่นป้าทำ หลวงพ่อคงจะแปลกใจ ใส่ผัดเผ็ดปลาดุก 2 วันซ้อน <laughs> สองรอบติด มันแซ่บไหม เรากินแล้วเราอร่อย เราก็อยากใส่บาตร
ไงคะ
นั่นคือแกงหน่อไม้ส้ม ใส่หมูสามชั้น
อร่อยเหมือนเดิมไหม
แกงเล็กๆ น้อยๆ นิดๆ หน่อยๆ ถ้าท้อขนาดนั้นก็ไม่ต้องกินมั้ง ดูเหมือนท้อนั่นน่ะ <laughs> นี่ค่ะ สะเดา สะเดา
มันอายเนาะสม
อร่อย
มันอายหนอสด มันอายหืน
ไม่ผิดหวัง
ใช่ไหม
อายมัก
นั่นแหละ ฉันว่ามันกลิ่นหืน กลิ่นหืน แต่ว่าเขาชอบ
อร่อยมากมาก
เปรี้ยวดีเนาะ เม็ดซะแล้วกะ เท่าที่เห็นนั่นน้ำใสจิ๊กเลย
หอยทองอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้ล้างฮะ เอา
ของขาประจำนั่นแหละ
เอาน้ำ เอาน้ำออก เทน้ำออก
ฝรั่ง ฝรั่งกินน้ำตกกับสะเดา นี่ จากคนไม่กินผักนะคะเนี่ย พอได้กินขึ้นมากินแต่ผักขมตลอด แต่ว่าคนนี้เขาหน่อมแนมซะแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี่ป้าเรากิน
อะไรอะ น่ากิน
กินผักขมเก่ง ดอกผักบุ้งเห็นมันบานน่ากินไง ก็เลยเก็บมา
จิ้มลูก
ผักบุ้งหลังบ้านเราค่ะ สะอาด รับรองได้
รับรองได้ไม่มีอะไรนอกจากอะไร
นอกจาก
นอกจาก
ดำๆ อยู่
นอกจากจระเข้สะเดาค่ะจระเข้ผ่านไปผ่านมา และเบเบ้บ้างเป็นบางส่วน
นอกจากเบเบ้ฉันตักต่อนแล้วนะ
อืม
<laughs>
ผู้ชายก็มัน
อร่อยเหมือนวันนั้นไหม
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เพราะมันมีเนื้อ
เออวันนี้ปลามันไม่นั่นนะปลามันเป็นตอนๆขนาดอุ่นน่ะเออ
ทอดแห้งทอดแห้ง มันกรอบ
ขนาดอุ่นน่ะยังไม่เละเลย
วันนั้นทอดไม่แห้งแต่ว่าทอดสุก อืม
อันนั้นตกป่ะ
เสียงกระรอกไหม
หืม
กวาดล่มต่างไม่มันลมกระโดดนะ
อืม เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผักบุ้งตอนที่เก็บมามันดอกบานสวยมากเลยนะเก็บแป๊บเดียวมันก็เฉาแล้วอ่ะมันก็ช้ำแล้วอ่ะ
มันทอด
ว่าจะไม่กินเท่าหน่อยนะกินเห็นไหมเนี่ยมันสะเดา
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่จะไม่กินอะไรนะ
น้ำตก
น้ำตก
ไม่กินทำไมมันของอร่อยไม่ใช่หรอ
อร่อยสิลองดู
มันมีแต่เนื้อเนี่ย
น้ำตกมันก็ต้องหมูย่าง
ทำไมมองหน้าแม่ทำไมขอร้อยหนึ่งไม่มีมี
เจ๊อุ่นนะ
เอาไปทำไมถาม
เจ๊อุ่น
หลับอยู่เหรอชัดชัดเลยตามองหน้าแม่ทำไมขอร้อยหนึ่งไม่มีมีเอาไปทำไมถามมีสะบัด
ไม่ต้องแบ่งหรอกนะฉันจะกินแกงฉันจะกินผัดเผ็ดปลาดุกกับน้ำแกงส้มนิดหน่อยตอนมันกินเลยฉันไม่กินหรอกนะฉันกินเครื่องมัน
ทำอาหารพรีเมียมไม่เอาคือ
ปลาดุกผัดเผ็ดค่ะ ป้าทำทั้งวันเมื่อวานนี้ทอดปลา <laughs> ตำพริกแกงตั้งแต่เช้าตรู่
ตำไปก็นอนไป
ตำแล้วพักยกนะ พักยกเอาถุงครอบเอาไว้
พอกินแล้ว
มาตำอีกทีตอนบ่าย
ก็นะ รสชาติตมๆ เนี่ย
พี่เหรอ
ชอบกินแกงก็เอิ่นว่าแกงตางนะ
ยัง
นกอะไรนะ นกหนาวเหรอ อะไรเหรอ
นกเมา
เออ แกงมกเมา
แกงถั่วนั่นฝรั่ง
ว่าแต่
อือหือ ปลาเล็บม่วงนะคะ โอ้ น่าเสียดาย โอ้ย น่าสงสารจังเลย
ได้ก็กิน
ถ้าเจอสดๆ ก็เอามา ถ้ามันไม่สด ถ้ามันไม่สดแล้วมันจะร่วงหมด
สดดี ออกใหม่
ถ้าสุกแล้วมันจะเหนียวหน่อย ก้านมันอะ
เดี๋ยวก็ออกจนเกลอ เอาอีกแล้ว นำเสนออีกแล้ว
ตอนนี้ยังแพงอยู่อ่ะ
มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ มันกำใหญ่
20 อ่ะ
กำเหยอะ
อิ่ม
ทีแรกจะเอาปลาช่อนมาแล้วแหละ แล้วทีนี้มันกลัวไม่อร่อยเหมือนปลาดุกก็เลยไม่เอา
ปลาดุกมันมัน
ปลาช่อน
ตอนนั้นน่ากินกว่ากันนะตอนนี้
อยาก
เอาเลย กูกินช้อนเดียว โอ้ย กินแต่เครื่องช้อนเดียวก็พอ
มันเค็มเกิน
เค็มด้วย
กินเลยผักบุ้งสดสด วันนี้ยุงไม่ได้แอ้มฉันเลย
มันเป็นบางมื้อบางมื้อก็มี บางมื้อก็บ่มี
แตงโมค่ะ
สามชั้น สามชั้น
มันไม่เหนียวใช่ไหม ฟันไม่เจ็บใช่ไหม กินสามชั้นน่ะ ฝรั่งกินปลาร้าบองค่ะ
ปลาร้าบองยัง
กลิ่นกำลังได้เลยใช่ไหม ดูเขาทำ น่าอร่อยเนาะ แกงใส่หมูสามชั้นก็น่ากินเหมือนกัน
มาจากไหนเนี่ย
โอ้ จริงจัง
ใส่ขนม มีขนมช่วย
ป้าอิ่มแล้วค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แอดก็จะกินข้าวกับเขาก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไปเอาข้าวไป